แม่มาคันนี้เลยครับ โดยส่วนตัวอยากจะแนะนำคันนี้เป็นพิเศษเลยนะ ถ้าท่านใดอยู่ในยุค วัยรุ่นในยุค 90 คันนี้คือ Mazda Astina รุ่นไฟ Pop Up นะครับ ในยุคนั้นนี่คือเรียกว่ามันนี่ โอ้โห เป็นที่เขาเรียกคลั่งไคล้อ่ะเจอเป็นต้องกรี๊ดนะครับ รถคันนี้ในยุคนั้นทั้งที่มันเป็นรถซีดานนะ คือรถตลาดทั่วไปไม่ใช่รถนำเข้ารถซิ่งรถอะไรหายากไม่ใช่ เป็นรถที่ Mazda เขาทำตลาดออกมา โอ้โห เป็นที่ฮือฮามากๆ แล้วก็ได้รับความนิยมมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ มันก็มีช่วงที่drop ลงไปเพราะรถอายุอานามเยอะแล้วยังไม่ได้รับการบำรุงรักษามันก็ drop ไป ตอนนี้มันถึงรอบที่ต้องเขาเรียกอะไรทำทรีทเมนต์ใหม่ทั้งคันออกมาได้สภาพนี้ครับผม คันนี้งามมากนะฮะ อยากจะแนะนำเป็นการส่วนตัว ราคาก็น่าสนใจมากนะครับทำมาแล้วทั้งคันเรียกว่าเป็นรถแต่งนะครับ รถแต่ง แต่เขาว่าไม่ใช่แต่งซิ่ง แต่งเครื่องบ้างนิดหน่อยนะครับ เบาะคู่หน้า RX8 นะ Defi 6 ตัวใช้ครบทุกตัวนะครับ ใช้ครบทุกตัว มาแนวสายหล่อ สีตัวนี้เหมือนจะเป็นสีเดิมนะ อาจจะทำใหม่นะ แต่ว่าเป็นสีเดิมที่มาจากโรงงานก็สีนี้นะครับ ตัดกับไฟท้ายสีแดงก็คลาสสิกครับ สีน้ำเงินแก้วตัดไฟท้ายสีแดงนะครับ สภาพรวม มันคือมันเป็นรถ เขาเรียกอะไรรถแฮชแบ็ก5ประตูที่รูปทรงดูสปอร์ตมากแล้ว character มันคือไฟหน้า pop-up ไง มันส่วนใหญ่มันจะมีแต่ในรถสปอร์ตเท่านั้น มันหาไม่ได้ในรถซีดานนะครับ มันหาไม่ได้จริงๆนะในรถตลาดซีดานนะครับ มันเลยมีเอกลักษณ์คลาสสิกมากๆนะ ก็ไม่รู้ว่าทำไมราคามันถึงได้ต่ำนะ รุ่นนี้แปลกราคามันเจอแต่ละตัวราคาไม่สูงนะครับ น่าสนใจมากนะ รูปทรงนี่ ทำใหม่นี่ก็วิ่งกันตามท้องถนนได้สบายๆนะครับ ถ้าไม่บอกรถเก่าจริงๆมันสู้กับรถใหม่ได้สบาย นี่คันนี้ข้างในนี่อ๋อเปลือยนะครับ ข้างหลังเปลือยเบาะเปลือยก็จะมาแบบรถวัยรุ่นนะครับ รถวัยรุ่นเลยนะ สภาพนี้แหละครับ ตามที่เห็นนี่แหละครับ เดี๋ยวไปดูราคาก็ตัดสินใจได้เองว่าชอบไหมถูกใจไหม เครื่องยนต์เขาไม่ได้บอกนะครับ เพราะงั้นผมก็ไม่รู้จริงๆว่าเขาลงอะไรมา ก็มาแบบรถวัยรุ่นเลยเรียกว่า2ที่นั่งเลยขับกันมันๆ จริงๆก็อาจจะเอาแค่พอหล่อก็ได้ แต่แต่งให้มันเหมือนรถซิ่งถ้ายุคนี้เขาก็ฮิตกันนะ แต่งรถให้เหมือนรถแข่งเขาเรียก street weapon นะครับสไตล์ street weapon นะฮะคือทำรถให้เหมือนรถแข่งให้มากที่สุด จะเป็นรถแข่งเลยก็ตามใจถ้าไม่กลัวตำรวจจับนะ คันนี้ถือว่าแต่งหล่อดูดีครับ ดูดีมากๆซะด้วยนะฮะ มาสด้า323คันนี้ 60,000 บาท 60,000 บาทนะครับ ราคาถือว่าค่อนมาทางต่ำก็ไม่ต่ำหรอกกลางๆนะครับมาสด้าที่เคยเจอก็ราคาแถวนี้ แต่ว่ามันจะต้องได้สภาพที่อย่างคันนี้เขาก็แต่งมาไงคือคุณก็ไม่ต้องไปทำอะไรแล้ว ผมว่ามันคุ้มค่าตรงนี้แหละครับ ราคามันก็ติดฟลอร์แล้วเนาะถ้าจะเอาถูกกว่านี้นะเวลานี้คุณก็ไม่มีทางได้สภาพนี้นะผมว่านะ อันนี้มันอยู่ที่ความชอบว่าคุณอยากซื้อไปเป็นเหมือนให้มันดูเหมือนรถซิ่งไหมหรืออยากซื้อไปใช้งานชีวิตประจำวันอันนั้นต้องไปแยกประเภทเอาเองนะครับ สุดท้ายก็ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ถ้ายังสนใจอยู่ก็ติดต่อเจ้าของรถได้ตามลิงก์ด้านล่างและขอให้โชคดีนะครับ แล้วก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เลยครับ รถดีๆ มีมาเป็นประจำแน่นอนครับ ท่านจะได้รู้ก่อนใครและตัดสินใจได้เร็วกว่าครับผม